สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ช่างนกกลับมาแล้วค่ะ จากโรงกลึงนะคะ ไปตั้งแต่เช้ายันเที่ยงค่ะพี่น้อง กลับมาก็มาเชื่อมคอรถเกี่ยวใหม่นะคะ นู่น อันนี้ก็เป็นอันเก่านะคะ ที่เราตัดออกเนาะ อันนี้ก็ใส่ใหม่ วันนี้วันเสาร์นะ โอ้ วันนี้วันเสาร์เหรอวะ วันนี้วันศุกร์นะ แต่พากันใส่สีแดง อันนี้ยืดให้มันห่างนะคะ อันก่อนอะ มันชิดเนาะ ก็ต้องทำให้มัน
เดี๋ยวน้องวัดน้องดิ เดี๋ยวเจอเวียนนี่เจอเกลียว
เออ เออ เฉลี่ย เฉลี่ย เฉลี่ย
นี่รอยรูป
ข้างหลังล้ม ใส่ใหม่ค่ะ เต็งรอ เต็งรอ ก่อนลงเกี่ยว
นี่ไง
เออ เออ โยกแฮงโพด เออ
เอ๊ะ เรียนดูเรียนดูมันแบบ
เอาที่เชื่อมไหม เดี๋ยวชบ ชบ ชบ หนึ่ง สอง ไปหาอะไรทั้งวันนะคะ เออ เออ โอ้ โอ้ ได้สิล่ม โอ้โห อย่างแจ่ม เชื่อมเต็ม
อุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่นะคะ
ไม่อยู่กัน
ใส่ใหม่นะคะ เกือบก็บ่ใส่เกือบอันนั้นเด้ <laughs>
ใส่มาท่านแล้ว
ฮะ
ใส่มาท่าน
ใส่บ่ทันบ่ เบิ่ง อย่าว่าแต่เจ้าเถาะช่างก็บ่ใส่คือกัน
ว่ามันแบบ
ว่าง
บัตรกำซิ
50
<laughs> โอ้
เยอะเลย เดี๋ยวก่อน ไปสักทีลองได้ตีนั้น
ดัดดัดดัด
นี่ก็เชื่อมนะ
อือ อยู่แล้วอยู่แล้วเชื่อม กว่าจะได้นะคะกว่าจะทำได้เนาะ ก็แต้มแต้มไว้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะมา เชื่อมเต็มทีหลังเนาะ แน่มันมาอยู่มาอยู่ เชื่อมข้างหน้า
ลึกเป็น
เทคนิค เอ๊ะ เอ๊ะ
ดึงเออ
หน้าอย่ามองไฟ ไม่ใช่ไฟเสียงสีเสียง
บ่มีแล้วเขาบ่เปิดให้แล้ว
ไว้นี่มันแสบตา
อือหือแสบจริงๆแหละยอมรับ
ไม่ได้คนท้องไห้ได้
เฮ็ดให้ห้องคนห้องไห้ได้ตาบวมได้เนาะ
มึงตามกู
อืม อันนี้ตัด1 วันเจีย1 วันเหมือนกันตัดครึ่งวันเจียครึ่ง1 วัน เมื่อเช้านี้มาแบบเช้า มาเจีย นี่พนักงานเจียหนึ่ง สองผลเดินมาแล้ว เจียแบบเสียงดังตื่นเช้ามานี่ได้ยินเลยค่ะ
นั่งดูเลย
เอาพวงมาลัยปะ แซม
แซมยังเหล้าขาวโล่เหล้าขาวบ่ <laughs>
โอ้แบบนี้ปรังคือปรัง
อืม
ปรังหนึ่ง
<laughs>
ตัดที่บล็อกตัดเลื่อน
ร่วมด้วยช่วยกันนะ
เตียนอันนี้เลย
โอ้แล้วลูก โอ้กินเลย นะไปเลย
บิดแนวใดบัดนี้ เอาบัดนี้สามคนบัดนี้ สิเฮ็ดแนวใดน้อบัดสามคนน้อ
ตัดไม่ใช่มั้ง
เชื่อมต่อก่อน พนักงานข่อยมีแต่ผู้ใส่สร้างดาว
สปอนเซอร์ซื้อไหม
<laughs> อ๋อมีสปอนเซอร์ค่ะมีแต่เอ็มร้อย <laughs>
กินเลย
มีแต่เอ็มร้อยนะคะไม่มีสปอนเซอร์นะงานนี้นะคะ
นี่ไปได้เลย
มาดูสามคนดัดนะ นี่คือสองคนดัดบ่พี่น้องอาจจะว่า อีก
โอ้เบอร์อย่างดี ไม่
ไม่ นุ่งเงือบระ
จังเลย อาเชิญ
เดี๋ยว กว่าจะเสร็จนะคะก็เหลืออีกประมาณ อีกสองอันนะคะ อีกสองอันนะทุกคน ถึงจะเสร็จนะคะ เรามารอดู สร้างนี่สร้างกะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเสร็จนะคะทุกคน อันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะเป็นสี่คนนะคะ
ไปแล้ว
ทำหนึ่งที่ทำสี่คน ข้างหลังเอียง ข้างหน้าเอียง ข้างหลังเอียง หนอ เดินโตเดินโม เออ คนหนึ่งนั่งขัดบนหัวเรือค่ะ คนหนึ่งอยู่บนหัวเรือ คนหนึ่งอยู่ท้ายเรือ <laughs> ข้างหน้าข้างหน้าอีก พี่เชื่อมข้างหน้าไว้ด้วยมันดีด พี่เชื่อมรัดข้างหน้ามัน เออ เสร็จไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ต้องใส่ให้หมดไหมหรือว่า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
เออเขาว่ามือกันได้ลูก เปียเนี่ย
ตอนนี้ก็เจอปัญหานะคะ น็อตค่ะน็อต
นี่เลยนี่มันเป็น
อ่ะทุกคนคุณสวัสดีเบื้องต้นแล้วแล้วค่ะ เพราะว่าต้องถอดน็อตถอดหยังออกอีกนะคะจะเข้านะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยจะพบกันใหม่คลิปหน้า